สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เพชรนะคะจะมาสอนเหมือนเคยนะคะใน part 2นะคะวันนี้นะคะพี่เพชรนะคะจะมาสอนเช่นเคยนะคะสอนเช่นเคยนะคะ ก็ สอนทบทวนบ้าง ตอนนั้นเราเคยสอนอะไรไปบ้างนะ เคยสอนเวลา Slime ติดใช่ไหมเคยอะไรอีก ทำให้ Slime เกิดฟองเวลาเอาตาใส่ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก สอนบี้ Slime ใช่ไหม คราวนี้นะคะ พี่ก็จะมาทำเหมือนเคยนะคะ แต่จะไม่เหมือนอย่างหนึ่งก็คือ พี่นะคะจะไม่บี้จะไม่ทำอะไรอย่างนั้นอีกแล้วนะคะ พี่นะคะจะมาดูสีชมพูก่อนนะเก็บสีเขียวก่อน นะคะเราจะมาดูสีชมพูก่อนนะคะนี่สีชมพูนะคะ นี่ใหญ่ไหมคะ
ว้าว
นี่ อย่างใหญ่เลยนะคะ จากนั้นเราก็สังเกตนะคะว่ามันขาดไปสักครู่นึงนะคะแล้วเราก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ม้วนๆนะคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คราวนี้นะคะเราจะมาจับอย่างนี้ฟึบฟึบนี่ ให้มันกลายอย่างนี้ นะคะ
ตอนนี้ ผมกับเพชรนะครับ ก็จะแบบ คุยกันเรื่องถ่ายคลิปมาครับอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าคลิปมาครับผมจะเป็นคนเล่น แต่บางทีเพชรก็จะเป็นคนเล่นนะครับ
บางทีนะคะเราสองคนนะคะก็จะจอยกันนะคะเพื่อเล่นนะคะ มาดูสีเขียวกันบ้างนะคะสีเขียวนะคะจะเล็กกว่า
แต่ จะ
นะคะ
นานๆทีจอยครับ
ค่ะใช่
จะเป็นมาครับในโทรศัพท์อะครับ
ใช่ เห็นไหมคะว่าสีเขียวนะคะจะเริ่มใหญ่ขึ้นเวลาเราบี้บี้มัน
เราคลิปมาครับจะมีสัก5
นี่นะคะ
part แต่ครับ
ใช่นะคะก็น้อยไปหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาอีกเช่นเคยค่ะ ขอตัดคลิปสักครู่นึงค่ะ
ตอนนี้หลังจากตัดคลิปได้คุยกันแล้วนะครับ ตอนนี้จะไม่มีคลิปจอยแล้วนะครับ เพราะว่า
ค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะคือเราจะไม่มีคลิปจอยนะคะไม่งั้นเราก็ถ่ายคลิปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ากล้องนี้ไม่พอนะครับ
ใช่แล้วแต่ถ้าเกิดเราจะใช้กล้องนะคะมันก็จะอยู่อีกเครื่องนึงนะคะแล้วก็จะลงอาจจะลงในนี้ไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ผิดนะคะแต่เราก็จะมีคลิป Slime อยู่อย่างนี้นะคะตลอดเลยนะคะแต่
จะมีอยู่สักประมาณกี่ part ดีครับ
ประมาณ5 part นะคะเท่ากับ Minecraft นะคะแต่วันนี้นะคะ Minecraft นะคะจะยังไม่ออก Minecraft นะคะจะออก
วันพรุ่งนี้ครับ
วันพรุ่งนี้นะคะ
ถ้าใครได้รับคลิปนี้ก็คือจะออก วันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่1 เมษายน 2558 นะครับ ขอโทษนะครับเพราะก่อนตัดคลิป น้องของผมเผลอกวักมือเรียกผมนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอะไรแต่ที่จริงก็ไม่มีอะไรนะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็แค่คุยกันนะคะ
คุยกันเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะ ก็ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
คุณผู้ชมอย่ายุ่งครับ อย่าถาม อย่าถามนะครับ
อย่าถามเลยค่ะทีนี้นะคะ เรามาดูสีชมพูบ้างนะคะรู้ไหมทำไมก่อนมันออกนะคะทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ด้วยรู้ไหม เพราะว่าพี่นะคะ ถ้าเกิดเราแค่อย่างเงี้ยปึ๊กปึ๊กออกอย่างเงี้ยมันไม่ออกนะคะ เพราะมันติดเลย
แต่เขาบอกว่าคลิปไม่ครับเนี่ยครับ ก็จะมีแบบผมหรือเพชรเนี่ยครับ เล่นแบบเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์นี่ ผมน่าจะให้เพชรเนี่ยเล่นเครื่องผมนะครับ แต่มันก็จะแบบอะไรนะ มันก็จะแบบเด้งออกเซิร์ฟหลายทีกว่าจะเข้าได้ครับ
ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่า
เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีครับ
นะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าตอนเล่น
ใหญ่ไหมคะ
ท่านผู้ชมได้ดูครับ ว้าวว้าวนั่นมันอะไรนะ
นะคะ
มันอะไรเนี่ย
Slime ball นะคะ
มันอะไรเนี่ย
แม่ slime ball นะคะ slime ball นะคะขอโทษทีค่ะนี่ slime ball ของเรานะคะ เริ่มจะเป็นตัวแล้วนะคะ
ว้าวโร
นี่เอามาวางไข่นะคะ มันจะรู้สึกเย็นๆนะคะ นี่
ตอนนี้นะครับก็ขอจบไปก่อนนะครับ
ค่ะ
หมดเวลากับเราแล้วนะครับ
ค่ะ
เกินเวลามาตั้ง2 นาทีแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอแนะนำนะครับ เด็กอายุ6ถึง10 ปีเล่นได้นะครับ หยิบประโยชน์ออกมาจาก Slime เอามาใช้ในชีวิตจริงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กด subscribe กันเยอะๆครับ